ผมร่วงหนักมากจนอยากจะบวชแต่เดี๋ยวก่อน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับตัวช่วยเด็ดกัน วันนี้บีจะมาทำสูตรบำรุงผมสุดปังด้วยว่านงาช้าง สมุนไพรไทยที่ช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง ลดผมร่วง ผมดกดำเงางาม เหมาะสำหรับคนที่ผมเสีย ผมร่วงเยอะ หรือมีปัญหาผมบางค่ะ ขั้นตอนการทำ หนึ่ง เตรียมว่านงาช้างสดๆจากสวนหลังบ้านของเราเอง สอง ล้างว่านให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้ง่ายต่อการปั่น สาม นำว่านที่หั่นแล้วไปปั่นกับน้ำสะอาดเล็กน้อย สี่ กรองเอาแต่น้ำ จากนั้นนำไปคั้นเพื่อให้ได้น้ำมันจากว่านงาช้าง ห้า บรรจุน้ำมันที่ได้ลงในขวดสเปรย์จะทำให้สะดวกต่อการใช้งานค่ะ วิธีใช้แค่ฉีดน้ำมันว่านงาช้างลงบนหนังศีรษะและเส้นผม นวดเบาๆ เพื่อให้ซึมเข้าสู่หนังศีรษะทำก่อนนอนสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง รับรองว่าผมสวยสุขภาพดีแน่นอน เคล็ดลับเพิ่มเติม สามารถเพิ่มความหอมโดยการหยดน้ำมันหอมระเหยกลิ่นที่ชอบลงไปเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความผ่อนคลาย หรือผสมกับน้ำมันมะพร้าวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบำรุงผมได้ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะทำให้ผมดกดำเงางาม รากผมแข็งแรง ลดผมร่วง และหนังศีรษะสุขภาพดี ชอบวิดีโอนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ